มาทำแล้วมาทำแล้ว อีกหนึ่งแต้มครับ สายหวานครับสายหวาน ตัวไหมเจมส์ โอเคครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้ผมกำลังจะเดินทางไปณ แปลง3ครับผม สันกำแพงครับ เป็นครั้งแรกนะ อันนี้มาคนเดียวครับผม เดี๋ยวเราไปเจอน้าเจมส์กันที่ อ่างเลยนะ เดี๋ยวเราไป เปิดกล้องอย่างเป็นทางการถึงกล้ามที่บอนะครับมาอันนี้เราขับรถมาละ ตอนนี้เป็นเวลา8โมง 8โมง16นาทีครับนะ ก็เป็นเวลาตอนมาเช้าครับ เวลาออกเจ้าล้ำเหลือนะ ก็แวะซื้อข้าวซื้ออย่างเตรียมครัวมานะครับ เดี๋ยวเราก็ ไปดู หน้าหมายวันนี้ผมกำหนึ่งนะครับ วันนี้ ลองสูตรอาหารนะเจมส์ครับ อาหารเพิ่งคิดค้นมาใหม่นะ จัดไปว่าดีครับผม รอลุ้นกันเลย ไป ตอนนี้กำลังเดินทางครับผม ตอนนี้เข้าเขตแม่ออนแล้วนะครับ
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ทางหลวงชนบทชั่วโมง 4041
โอเคครับผม เลี้ยวซ้ายนะครับ หมู่บ้านสหกรณ์ที่3ครับผมจะมีป้ายนะใครแม่มันเป็นครับ แล้วก็ตรงไป
ขับต่อไปบนทางหลวงชนบทชั่วโมง 4041 อีก 1 กิโลเมตร
โอเคครับผม ครับตรงไปนะครับผมเป็นตามแบบเนี้ย ตรงไปเรื่อยๆนะครับ
เบี่ยงขวาเล็กน้อย
มันจะเป็นแยกตัววายนะครับ
อีก 500 เมตรคุณจะถึงจุดหมาย
อีก 500 เมตรคุณจะถึงจุดหมายนะครับ ไปเลยตรงไปเลยครับผม อ่างเปิดแล้วนะครับนึกว่าอ่างปิดแล้วนะครับ <laughs> โอเค
คุณมาถึงแล้ว
เดี๋ยวเราก็มาอยู่รอกันที่นี่นะครับผมก็บอกว่านะเจมส์จะพาผมไปไหนนะครับผม นี่ครับผมกำลังมาถึงนะ ไอ้อ๋อสหกรณ์แปลง3นะครับ ผมกำลังมานี่มาแอวหาน้าเปิ้ลนะครับเนี่ยเปิ้ลอยู่ตรงนี้ครับ สวัสดีครับผม นี่ก็ ลุงเนาะที่เปิ้ลดูแลอยู่ที่นี่นะครับ
มาเลยนะหานั่นก้อนแรกนั่นคนยังไม่เข้านะมาไว้
ผมก็ยังไม่รู้ครับผมไม่รู้ว่าจะเข้าตรงไหน
หาแรก
แต่เนี่ยสวยงามนะครับปุ่นเกาะปุ่นนะ แต่ตรงนี้ น้าเพิ่งบอกว่าน้ำแห้งลงนะครับนะผมก็บอกว่าผมเคยมาเนาะ ครับผมคันสอง ตีดไหมครับ อันนี้นั่งรอนะ อันนี้นั่งรอนะนะครับ
บ่มีอันนี้บ่ได้เอาที่ตักว่ะ
โอ้มาแล้วมาแล้ว
ลากมาเลยมันบ่ที่ตักบ่เฮ้ย
อันนี้ครับ โอเคครับผมปลานิล ว้าว อันนี้มา แอวหาหน้าแน่วนะครับ ไซส์ใหญ่เหมือนกันนะครับตัวนี้ ไซส์เบอร์
ครับผม
โอเคนะครับผม ป๋าเปิ้นอยู่ในช่องเฮานะครับ เห็นเลย
ได้เลยครับ สนุกสนานด้วยกัน มีอย่างก็เล่นไป วันหลังปะกันที่ไหนก็ตั๊กกัน
โอเคครับผม
มาแน่ เราเพื่อเอาไปที่กัน
แม่นครับ เนาะ
มันม่วนดีอ่ะ คนหุ่มด้วยกันนี่มัน
ครับ โอเคครับผม สวัสดี สวัสดีพี่ๆ น้าๆ และนักตกปลาทุกๆ ท่านนะครับผม วันนี้ก็มาพบปะกับผม นัท ละอ่อนสายเพาะ fishing ครับ วันนี้เฮามา ณ อ่างสหกรณ์แปลง 3 นะครับ โอเค เดี๋ยวเฮามา เนี่ย วันนี้ผมเอามาแค่สี่คันนะ แล้วก็เดี๋ยวผมมากับใครก็ไปดูนะครับ นี่ครับผม น้าเจมส์ครับ
สวัสดีครับ
แล้วก็ท่าน ผบ. น้าเจมส์อยู่ตางปุ้นนะครับ นะ เดี๋ยวเฮาก็จะกางเต็นท์อะหยังอยู่นะ นี่น้าเจมส์เอามากี่คันครับ สี่ห้าคัน ห้าคันนะ โอ้โห เอามาสี่คันครับ ชุดน้อยนะ วันนี้ผมจะใจ๊เป็นตะกร้อวิ่งนะครับ ชุดตะกร้อวิ่ง จะมาเทสลองใจ๊อาหารนี่ครับ เจ้าตัวเลย <laughs> เจมส์ fishing ครับ ส่วนสายนะครับ สายผมจะเล่นเป็นเบอร์ 12 ปอนด์นะครับ 12 ปอนด์ ส่วนตะขอนี่จะเป็นตะขอเบอร์ 0.5 กับ 0.8 นะครับ สองตะขอนะ เกลียวเม็ดโฟม โอเคครับผม มารอลุ้นกันครับ เมื่อกี้เฮาไปหาน้าๆ ปุ้นอะ แล้วก็ได้ปลานิลละ เมื่อกี้เอาปลา น่าจะเป็นปลายี่สกน้อยอะ ยี่สกป๊อกอะ ขึ้นมาตัวนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศ ณ อ่างนะครับ ก็มีน้าๆ มาเยอะนะครับผม บ่เสียเวลาก็ลงเบ็ดเลย นี่นะครับผม นี่ก็เป็นเหยื่อของน้าเจมส์นะครับ นะ สูตรหยังวะน้าเจมส์
ซุปเปอร์ Fish สูตร 1
ซุปเปอร์ Fish สูตร 1 นะครับ ยังบ่มีตี้ปั๊มเลยนะ จะมาเทสหลิวนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่นหลิวตรงนั้น แล้วก็หน้าดินกับตัวเนี้ยสี่คันนะครับ ไป ลุย เล่น 3 6 ครับ อันนี้เป็นมื้อกับข้าวตอนนะครับ หมูย่างเกาหลีครับ <laughs> สนับสนุนโดยน้าเจมส์ครับ และ ผบ. ครับผม กวาบ ได้ฟีลครับ เนี่ย บรรยากาศฝนตกนะครับ <laughs> ฝนโอยซิซิ เดี๋ยวกินข้าวแล้วก็มาลุ้นกันต่อนะครับ ดีนะครับ เอาหลังคามาตวย หลังคาว่าพลาสติกนะ เออนะ ใหญ่ๆ นะครับนะ ฝนก็ตกมาแล้วครับ ออกกลางรถ ล้ม แรงมาแล้วครับผม เนี่ย ตอนเนี้ยลากกำพนมอ่ะ <laughs>
A few moments later.
มาแล้ว มาแล้ว อีกหนึ่งแต้มครับ สายหวานครับ สายหวาน มาแล้วครับผม ขอเกือบง้าง เปลี่ยนขอเลย โอ้ รู้พอดี มาแล้วครับผม ได้แล้ว ตัวที่สอง ตามกันมาละ มา เหยื่อเขาดีจริงๆครับ น้าเจมส์ อะหยังเหรอ น้าเจมส์ fishing ลุ่มน้ำปิง <laughs> นะครับ น้าเจมส์ก็ได้แล้วครับ ตัวแรกครับผม ปลานิลไซส์งามๆ ปลานี่เข้าช่วงตอนกลางวันครับ ประมาณนะครับ บ่าย 2 นะ เริ่มกินหมูอะ แต่ตอนนี้ก็โม่งของเขาก็ได้สามตัวแล้วครับนะ ปลานิล เหยื่อน้าเจมส์นะครับ หน้าตามันก็จะเป็นประมาณนี้นะ นะครับ สีน้ำตาลน้ำตาลนะครับ โอเค โอเคครับผม ตอนนี้ก็เก็บเบ็ดเก็บครัวเสร็จหมดแล้วนะครับผม ทำน้ำแข็ง โอเค อันนี้ปลาส่วนหนึ่งนะครับ ปลาน้อยอ่ะ เดี๋ยวมาดู วันนี้ผลงาน ดูเหมือนจะหนักนะ ดูเหมือนจะใหญ่ หนักอยู่ <laughs> โอเคนะครับ นี่ผลงานหน้าดินนะครับ นะ ผลงานหน้าดินผมวันนี้ตัวใหญ่ ไม่ใช่ตัวใหญ่ครับ หมอกกินนะ ได้สองตัวนะ ส่วนน้าเจมส์ก็ได้มาตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ไซส์ลำเลยแหละ ไซส์เครื่องๆ ส่วนปลาน้อยนะครับ ได้ชิงหลิวนะ โอ้ หนักขนาดครับ ปลาน้อยนะ โอเค เดี๋ยวผมจะแบ่งปลาน้อยนะให้น้าเจมส์ไป น้าเจมส์เนี่ยน่าไปทอดแล้วแหละ โอเคนะครับผม เหมาะครับ ปลาน้อยทอด วันนี้เราได้มาเยือนแปลง 3 ครับผม บ้านสหกรณ์แปลง 3 วันนี้ก็ม่วนนะครับเนาะ น้าเจมส์เนาะ ก็ชิงหลิว ชิงหลิวนี่ม่วนครับผม โอ้โห ปวดมืออะ
ปวดแขนวันนี้
กิน โอเค หน้าดินก็มีตอดเป็นช่วงๆนะครับ ก็ช่วงบ่ายก็ได้มาติดต่อกันเลยสามตัวนะครับ น่าจะเป็นรุ่นเดียวกันนะครับ มันเข้ามานะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ช่องละอ่อนสายเพาะ Fishing นะ ก็ฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และกดเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผม เทื่อหน้าไปที่ไหนกันใหม่ ก็ตามไปนะ จะไปฟังได้กันเนอะ บ๊ายบาย
ครับ